เนาะ
มาแล้วตัวไหนกัน
สาม
สามมาแล้วกันสามผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงครับ เดี๋ยวเรามาตามหาพี่ทัศน์นะจะไปเที่ยวลาวด้วยกันไปเที่ยวฝั่งโขงด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ ไปเที่ยวฝั่งโขงกับพี่ทัศน์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกับพี่ทัศน์อยู่ไหนไม่รู้นะครับเดี๋ยวเดินหาดูก่อนนะครับผมลุงกะแมวบองปนกรุ๊ปเนี่ยนะสวัสดีนะครับ วันนี้เรามาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง เดี๋ยวเราไปเดินหาพี่ทัศน์อยู่ไหนเนาะนี่เนาะ ยังหาไม่เจอนี่นะครับ ทุกคน นี่เด้อกสิณไฟหลวงปู่นะครับ ไฟไม่มีวันดับ มาวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะจะดับ ฝนจะตกหนักหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู พี่ทัศน์ เดี๋ยวให้พี่ทัศน์จับ เลขไปเที่ยวฝั่งโค้งด้วยกันว่าจะได้ตัวไหนนะครับ พิมพ์รอไว้เลยพิมพ์รอไว้นะครับทุกคนพิมพ์รอไว้นะครับ เลขไปเที่ยวฝั่งโค้งด้วยกันครับผม พี่ทัศน์ไม่น่าจะอยู่นี่นะทุกคนน่าจะอยู่นู้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูอีกองค์ใหญ่ก่อน นะครับ อยู่นู้นหรือเปล่าเนาะนะครับ เพราะว่ากระท่อมละสังขารหลวงปู่ตอนนี้ก็ถนนหนทางนี่ก็สะดวกสบายนะครับ มาองค์ใหญ่ก็เป็นถนนคอนกรีตหมดแล้วนะครับ หลวงปู่ดำนานะครับ ถนนใหญ่หลวงปู่ดำนา ครับ เดี๋ยวไปดูพี่ทัศน์โอ้ ตัดหญ้าเสียโล่งเลยนะ นี่โอ้ทุกคน พี่ทัศน์ตัดหญ้าโล่งเลย ทุกคน เดี๋ยวเราไปวนดู วนสักรอบหนึ่งอยู่ในนอกพี่ทัศน์นะ ไปอยู่พญาบึ้งหรือเปล่านะครับ ที่นู้นมีอยู่น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ ปกติพี่ทัศน์ก็จะอยู่แถว ฟืนไฟหลวงปู่นะครับ เอ้า พี่ทัศน์ทำอะไรสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ว่าแล้วคาดไม่ปิดว่าไปดูพญาบึ้งแน่นอน
พอดีตัดหญ้าก็ไปโดน
ฮะ
ข้างบนของพญาบึ้งก็เลยเอาอันนี้มาปิดไว้
ไหนพี่ทัศน์ดูหน่อยพญาบึ้งอยู่ไหน เขาปิดเลยบ่ตอนวัน
ครับปิดครับ
เขานั้นปิดเลยใช่ไหม
ถ้าไม่ปิด พวกมดพวกอะไรจะเข้า
โอ้เขาปิด
ครับยักย้ายเขาปิดยักย้ายเลย
แสดงว่าเลขลาวเนี่ยเข้าทุกงวด
ก็เกือบทุกงวดที่ตั้งแต่ทำมา
หลายงวดเกือบทุก จันทร์พุธศุกร์คือเลข
ครับ
ปล่อยออกทยอยออก
คือ 856แล้วก็11แล้วก็04มันจะมา1856แล้วก็91 91กับ61ก็ตัวเดียวกัน
ครับไม่ต้องไปเอาเลข จากที่ไหนมาเอาเลขพญาบึ้งเรานี่แหละ
ครับ
เลขไปเทียบฝั่งโขงเนาะ
ครับ
นะครับ คือโคครั้งหนึ่งได้3 วัน
ครับ3 วันได้อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งพอดีหรือเป็นเดือนก็ได้นะเพราะว่าเลขจะอยู่ในนั้นตลอดเนาะ
ครับ
ให้ FC พิมพ์รอไว้อภิทัศน์ วันนี้มาแล้วจะยังไงไปจับเลขให้ FC หน่อยเนาะ
อ๋อวันนี้ที่ได้โอกาสมาแล้วก็ จับ เลขลาวจับปิงปองเลขลาวให้ FC
เอาจับโค้งฟังโขง
วัน ศุกร์
วันศุกร์วันจันทร์หรือวันศุกร์
วันศุกร์
วันศุกร์วะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับผม
วันนี้วันศุกร์เนาะ โอ้ ทำความสะอาดสะอ้านเลยเนาะพี่ทัด นะครับ นะครับ ตัดอย่างนี้ก็โล่งดีเนาะ
สันนิษฐานว่าเหมือนหลวงปู่ว่าตตรู
ตัวตรู
ตตรูหอยสละละ
อันนี้หูแว่วหรือยังไง
มันได้ยินเสียงนะพี่ ผมก็เลยนึกได้หลวงปู่ให้ผมไปถางตรงไหนเนาะก็นึกได้โอ้องค์ใหญ่ยังไม่ได้ตัดหญ้า ก็เลยเอาเงินไป100 บาท แล้วก็ไปซื้อน้ำมัน1 ขวด1 ขวดเขาขาย40 บาท แต่บางร้านเขาขาย45 บาท
ครับ
ครับก็เลยเอามาตัด40 บาทนี่พอดีเลยเซ็ต
เป๊ะเลย
พอดีเลยหมดตรงนี้ ไอ้ตรงที่มุมนี้ ครับมันพอผมตัดอ้อมแล้วก็อยู่นิดนึงก็ตัดลบเครื่องดับพอดี
เครื่องดับก็แสดงว่าเสร็จแล้ว
ครับเสร็จ
เดี๋ยวเราไม่เอาไปจะเบิ้งสบายเลยทีนี้ มาแล้วก็ ต่อฟืนต่อไฟให้ FC ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนิดหนึ่งเนาะ
20
20ไหน
เลข
เลขป้าย
720
720โอเคเลขเยอะอ่ะเดี๋ยวเราไปเอาเลข จับดีกว่านะ
จับได้ตัวนี้เลย
นะ จะจับได้720บ่ อ่ะเรามาดูว่าจะจับได้ตัวไหนทุกคน นะครับ นี่นะครับกระท่อมละสังขารหลวงปู่ ตัวนี้ก็42อีกผ่าน โอ่งผ่าน เดี๋ยวจับข้างบนดีกว่า โอ้ท่อนใหญ่เนาะไฟหลวงปู่เนาะ
ท่อนใหญ่ ท่อนใหญ่ นี้จะเป็น ไม้ลำดวนที่ต้นลำดวนถวายให้ พี่ที่อยู่ เมืองนอก
สาธุด้วยนะครับ ต้นลำดวน
ครับพอดีพี่ให้แกให้ซื้อฟืนตั้งแต่ เดือนที่แล้ว
ครับ
ผมก็เลยได้มาประมาณ เฉพาะต้นลำดวนประมาณ10 ท่อน
ครับ อันนี้เรือที่ศาลาวันนี้จะเอาที่ศาลาว่าเสีย ที่ศาลาหลวงปู่จะแม่นอยู่นะครับส่วน จัดเคยจับตรงนี้ได้ก็เลยต้องมาเอาที่นี่ ก็มีหลายคนที่ นะคะให้พิทัศน์เปิดฟ้าเครื่องดื่มแล้วก็ขอ ไปเที่ยวฝั่งโขงให้ก็มีนะครับแต่ว่าวันนี้ ถือโอกาสมาแล้วก็ มาให้พิทัศน์จุดธูปบอกหลวงปู่แล้วก็ ขอเลขไปเที่ยว ไปฝั่งโขงด้วยกันนะครับ
ลมแรง
ลมแรงมาก
เมื่อเช้านี้สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะ วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนหิหิสิทโธมหาลาโภอาหังสิทธิมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิ สังฆังสิทธิอริยะองค์ทรงสัมมโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวะสุติมหาบันดาสัจจังปสิทธิเม สาธุสาธุสาธุเราไว้คนเจ้าสมโชคสมลาภ เบิกโชคเบิกเรียบไว้คนเจ้าเอา ผมจับถูกสามดอกทำไมได้สี่ดอก สาธุเราไว้บานบูน เบิกโชคเบิกโชคเบิกเรียบโค้งเด้อเราอันนี้ก็เป็น40
41 บ่
41เลย
อ่ะ จับ
ส่งจับโกนปิงปังเด้อเรา เมื่อเรากระบาด
เอาทุกคน
จับมือซ้ายเนาะ
มาแล้วตัวไหนกัน
สาม
3มาแล้วทุกคน3เดี๋ยวขอดู
เจ็ด
37อ่ะ
แปด
378เลยบ่
ครับ
อ่ะโอเคเหลือ2ตัวอีก
มือขวา
2ตัวพอนี้ก็ได้ งาน2ตัวได้เลข
ห้า
5อ่ะ
กระโดดใส่มือเลย
5
แปด
58บอกว่าอยากหลวงปู่อยาก สูบบุหรี่
85
85นี่ครับทุกคนเข้าเต็มๆเลยเรื่อง ที่กลิ่นบุหรี่นะเมื่อกี้นี่
ครับ ก็คุยตรงนี้เมื่อกี้
ครับ
เมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหกลิ่นบุหรี่เต็มจมูกเลย แต่ก่อนเขาเรียก85
ไม่ใช่ไหมหลวงปู่เคยสูบ85บ่
สูบครับ85คืออยู่ที่ ลูกศิษย์ลูกหาเอามาถวาย
ครับ
หลวงปู่สูบ มือหนึ่งสามม้วนก็มี ม้วนหนึ่งก็มีท่านจะให้เป็นปริศนาถ้าหลวงปู่สูบยาปุ๊บจะออก85เลย
มีกลิ่นบุหรี่ก็แสดงว่านายจะ
อยากสูบบุหรี่
ทุกคน85 2ตัวแล้วก็378 3ตัว85 2ตัว
58
58 2ตัวนะครับ58 2ตัวแล้วก็378 3ตัว ให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับผม
ครับจัดได้แล้ว
ไปเที่ยวฝั่งโขง
ไปเที่ยวฝั่งโขงวันนี้กับ นะครับ เลขจับปิงปองกับพี่ทัศน์นะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับ คลิปนี้นะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อเช้าเราได้กลิ่นบุหรี่
ขอบ ครับ
แล้วก็คุยเมื่อกี้จุดธูป หลวงปู่ถ้าอยากสูบ85ผมก็เลยจับ
ให้มา
ปิงปองก็ได้58 ก็คือแต่ก่อนเขาเรียก85
ครับ
85จะเป็นซองแดงๆ
ครับผม
ครับเขาจะเขียนว่า85บุหรี่ยาสูบ
นะครับ แอดก็ไม่เคยสู้เลยก็ไม่เคยรู้เลยนะ
<laughs>
85 86ไม่เคย
เคยเห็นที่85เขาเรียก85ครับ
โอเคนะ เป็นแนวทางให้จงใช้ วิจารณญาณในการรับชมเนาะขอบ
ให้เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าใครมีดวงก็ถูก ใครไม่มีก็
ก็ถูก
ถูกเหมือนเดิมนะครับ อ่ะลำลากันไปขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีทัศน์ครับผม
ครับผมขอบคุณครับร่ำรวยร่ำรวยครับผม